บี้เดอะสกาเครียด ถูกมือดีแฮกช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 12 ล้านคน บี้เดอะสกาเป็นอีกหนึ่งยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย ที่แค่ใน YouTube ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 12.5 ล้าน และแต่ละคลิปแต่ละคอนเทนต์ที่ผลิตออกมา ก็ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านวิว นั่นก็รับประกันได้ว่าเขามีชื่อเสียงขนาดไหน แต่ทว่าล่าสุดวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา บี้เดอะสกาได้ออกมาเปิดเผยว่าช่อง YouTube ของเขาถูกแฮก โดยบี้เดอะสกาได้ไลฟ์ผ่าน Facebook บี้เดอะสกาได้เผยว่าช่วงเวลา 3 นาฬิกา มีเพื่อนแจ้งมาว่าช่อง YouTube ของเขาถูกแฮก และทยอยไล่ลบคลิปที่มีในช่อง พร้อมกับเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Binance BNB ขณะนี้กำลังหาทางกู้คืนช่องอยู่ เบื้องต้นได้ทำการเปลี่ยนรหัสและพยายามติดต่อไปยัง YouTube และ Google แต่คาดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะนอนแล้ว จึงพยายามเปลี่ยนรหัสก่อน ตนงงมากเพราะอีเมลตนลิงก์กับมือถือ มีการยืนยันตัวตนหลายชั้น แล้วแฮกเกอร์แฮกได้อย่างไร หลังจากบี้เดอะสกาได้ไลฟ์สดนานกว่า 3 ชั่วโมง เพื่อพยายามแก้ปัญหา ทีมงานเดอะสกาต่างเข้ามาระดมสมองหาสาเหตุการถูกแฮกครั้งนี้ ด้านแฟนคลับต่างก็เข้ามาให้กำลังใจ ต่อมาในช่วงเที่ยงบี้เดอะสกาก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้า ว่ากำลังกู้คืนช่อง YouTube บี้เดอะสกาอยู่ และคาดว่าช่องจะมีโอกาสกลับมาได้ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมา